ผู้ฝึกตนดีแล้ว ย่อมได้ ในสิ่งที่บุคคลอื่นได้ โดยยาก เกิดเป็นคน ก็ต้องฝึกฝนตนเอง จึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้ ช้างเผือก ได้ชื่อว่าเป็นช้างตัวประเสริฐกว่าช้างทั้งปวง ย่อมเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเป็นสิ่งที่หาได้ยาก แต่บุคคลผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์นั้น ต้องอาศัยการฝึกฝน แก้ไข ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดียิ่งขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลาย ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ในการดำเนินชีวิตในสังสารวัฏ ท่านเหล่านั้น ล้วนต่างก็ผ่านการฝึกฝนตนเอง มานับภพนับชาติไม่ถ้วน เราเองก็เช่นเดียวกัน จะประสบความสำเร็จของชีวิต ในสังสารวัฏได้ ก็ต้องหมั่นฝึกฝนใจให้สะอาด บริสุทธิ์ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้น การฝึกฝนใจ จึงเป็นสิ่งที่เราต้องทำเป็นประจำ เพราะใจที่ฝึกดีแล้ว สามารถกำจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นออกจากใจได้ แล้วก็จะได้ชื่อว่า เป็นผู้ประเสริฐอย่างแท้จริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในเกลิสีลชาดกว่า หงส์ก็ดี นกกระเรียนก็ดี นกยูงก็ดี ช้างก็ดี เก้งก็ดี ย่อมกลัวราชสีห์ทั้งนั้น ดังนั้น จะถือเอาร่างกายเป็นประมาณไม่ได้ฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าแม้เด็กมีปัญญาก็เป็นผู้ใหญ่ได้ คนโง่ ถึงร่างกายจะใหญ่โต ก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ พญาราชสีห์ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด แต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งป่า เป็นที่ครั่นคร้ามของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย เพราะมีกำลังเรี่ยวแรง และสติปัญญามากกว่าสัตว์ทั้งปวง คนเราก็เช่นกัน จะเป็นคนดีหรือเป็นคนเลว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับชาติตระกูล หรือทรัพย์สมบัติ รูปร่างหน้าตา ความรู้ความสามารถ ยศถาบรรดาศักดิ์ พวกพ้องบริวาร มีอายุสั้นหรือ อายุยืน แต่ขึ้นอยู่กับการใช้สติปัญญา ในการดำเนินชีวิตต่างหากว่าใครจะใช้ชีวิต ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าได้มากกว่ากัน เหมือนดังเรื่องของพระอรหันต์รูปหนึ่ง ที่ท่านได้รับการยกย่อง จากพระบรมศาสดาว่า เป็นผู้แสดงธรรมได้ไพเราะที่สุด แต่ท่านมีรูปร่างเตี้ยมาก เพราะกรรมที่เคยทำเอาไว้ในอดีต เรื่องของท่านก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล ภิกษุชาวชนบท ประมาณ30รูป ได้เดินทางเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ที่วัดพระเชตวัน ขณะกำลังเข้าวัดนั้น ก็พบกับพระละกุณตกะภัททิยเถระ ที่ซุ้มประตู จึงพากันจับชายจีวรบ้าง บางองค์ก็จับมือบ้าง จับศีรษะบ้าง บางองค์จับหูท่านเล่นบ้าง บางองค์เขย่าท่านไปมาด้วยความเอ็นดูก็มี ที่พระภิกษุทั้ง30รูปทำเช่นนี้เนี่ย ก็เพราะนึกว่าท่านเป็นสมณเณร และท่านเองก็มีรูปร่างเตี้ยมาก เมื่อหยอกล้อพระเถระแล้ว พระภิกษุทั้ง30รูป ก็พากันเข้าไปในโรงธรรมสภา เพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ครั้นได้รับการปฏิสันถารแล้ว จึงทูลถามพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ได้ข่าวว่ามีพระเถระองค์หนึ่ง ชื่อ ละกุณตกะภัททิยเถระ ท่านแสดงธรรมได้ไพเราะมาก บัดนี้พระเถระรูปนั้น อยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่พวกเธอหยอกเย้าด้วยความคะนองที่ซุ้มประตู เมื่อสักครู่นี้นั่นแหละ คือละกุณตกะภัททิยะ พวกภิกษุชาวชนบท ได้ฟังแล้ว ต่างพากันตกใจ ที่ได้ล่วงเกินพระอรหันต์ พร้อมกับเกิดความสงสัย ในสรีระของพระเถระ ว่าทำไมจึงมีร่างกายเตี้ย เหมือนสมณเณรอายุ7 ขวบ ครั้นได้ทราบว่าที่เป็นเช่นนั้น เพราะกรรมที่เคยทำเอาไว้ในอดีต จึงได้ทูลขอให้พระองค์ ทรงเล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง พระองค์จึงทรงนำเรื่องในอดีต มาตรัสเล่าให้ฟังว่า เมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระราชาพระองค์นี้ มีอัธยาศัย ชอบสนุกบนความทุกข์ของผู้อื่น คือ หากทอดพระเนตรเห็นช้างแก่ ม้าแก่ ก็จะรับสั่งให้ต้อนไล่แข่งกัน บางครั้งเห็นเกวียนเก่าๆก็ให้นำไปแข่งกันจนพัง เห็นสตรีแก่ ก็รับสั่งให้เรียกมากระแทกที่ท้องให้ล้มลง แล้วจับให้ลุกขึ้นบ้าง ให้ร้องเพลงบ้าง หรือเห็นชายแก่ก็รับสั่งให้หกเขมรตีลังกา หรือแม้กระทั่ง เพียงได้สดับข่าว ว่าเป็นคนแก่อยู่ที่บ้านโน้น ก็จะรับสั่งให้เรียกตัวมาแล้วก็ตรัสสั่งให้แสดงต่อหน้าพระที่นั่งเหล่านี้เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ชาวเมืองยังพากันส่งมารดาบิดา ออกไปอยู่นอกเมือง ทำให้ขาดการดูแลมารดาบิดา ส่วนพวกข้าราชบริพาร ต่างก็พอใจในการเล่นสนุกสนานตามเจ้านาย ครั้นตายไป ก็พากันไปอบายภูมิมากมาย ทำให้ผู้ไปเกิดเป็นเทวดามีจำนวนน้อยลง พระท้าวสักกะไม่ทรงเห็นเทพบุตรเกิดใหม่ ก็พิจารณาถึงต้นสายปลายเหตุ ครั้นทรงทราบเหตุการณ์นั้นแล้ว ก็ดำริ ที่จะทรมานพระเจ้าพรหมทัต จึงแปลงเพศเป็นชายแก่ บรรทุกตุ่มเปรียงสองใบ ใส่ไปบนเกวียนเก่าๆ ที่เทียมโคแก่สองตัว ในวันมหรสพวันหนึ่ง เมื่อพระเจ้าพรหมทัต ทรงช้างพระที่นั่ง ซึ่ง ประดับด้วยเครื่องอลังการ เสด็จเวียนประทักษิณพระนครแล้ว ท้าวสักกะ ทรงขับยานมุ่งตรงไปเฉพาะพระพักตร์ของพระราชา เมื่อพระราชาทอดพระเนตร เห็นชายแก่ขับยานเก่า เทียมด้วยโคแก่มา จึงรับสั่งให้นำมาเข้าเฝ้า พวกอำมาตย์จึงพากันทูลถามว่า ยานนั้นอยู่ที่ไหนพระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์มองไม่เห็นเลย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ ท้าวสักกะ ทรงใช้เทวานุภาพ แสดงให้พระราชาเห็นเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น เมื่อเกวียนไปถึงกลางฝูงชนแล้ว ท้าวสักกะก็ทรงขับเกวียนไปในอากาศ ได้ทุบตุ่มเปรียงทั้งสองใบ ราดรดบนพระเศียรของพระราชา น้ำเปรียงก็ไหลลงเปรอะเปื้อนพระราชา ตั้งแต่พระเศียรจนนองพื้น ทำให้พระราชาทรงขยะแขยง แล้วก็ได้รับความอับอายมาก ครั้นท้าวสักกะ ทราบว่าพระราชา ทรงกริ้วมาก ก็ทรงขับเกวียนหายไป จากนั้นพระองค์ก็กลายร่างเป็นท้าวสักกะดังเดิม พระองค์ทรงถือวชิราวุธ ประทับยืนบนอากาศ ตรัสข่มขู่ว่า ดูก่อนอธรรมิกราช ผู้หยาบช้า ดูเหมือนท่านจะไม่แก่ชราเลย ทำไมท่านจึงมัวแต่เห็นแก่เล่น เบียดเบียนคนแก่มากมาย เพราะอาศัยท่านผู้เดียว คนที่ตายไปแล้วเนี่ย จึงเต็ม อยู่ในอบายภูมิ และเพราะอาศัยท่าน ทำให้ชาวบ้านไม่ได้ทำการบำรุงมารดาบิดา หากท่านยังไม่เลิกทำกรรมนี้อีก เราจะตัดศีรษะของท่านด้วยจักรเพชรนี้ จากนั้นก็ทรงกล่าวถึงคุณของมารดาบิดา ทรงชี้แจงอานิสงส์ ของการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้สูงอายุ ครั้นทรงสั่งสอนแล้ว ก็เสด็จกลับไปเทวโลกตามเดิม เมื่อพระราชาได้สดับคำสั่งสอนเช่นนั้นแล้ว ก็สำนึกผิด และทรงเลิกรักสนุก บนความทุกข์ของผู้อื่นอย่างเด็ดขาด เมื่อพระบรมศาสดา นำเรื่องในอดีตมาตรัสแล้ว ก็ทรงสอนภิกษุทั้งหลายว่า หงส์ก็ดี นกกระเรียนก็ดี ช้างก็ดี เก้งก็ดี ย่อมกลัวราชสีห์ทั้งนั้น ดังนั้นจะถือเอาร่างกายเป็นประมาณไม่ได้ฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้น แต่แม้เด็กมีปัญญาก็เป็นผู้ใหญ่ได้ คนโง่ถึงจะมีร่างกายใหญ่โต ก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ จากนั้นพระองค์ก็สรุปว่า พระราชาในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระละกุณตกะภัททิยะ ที่ถูกล้อเลียนจากผู้อื่น เพราะชอบเล่นสนุกในครั้งนั้น ส่วนท้าวสักกะเทวราชก็คือเราตถาคตนั่นเอง เห็นไหมจ๊ะ ว่าเรื่องของวิบากกรรมนะ ไม่มีข้อยกเว้น แม้แต่พระอรหันต์ผู้หมดกิเลสแล้ว ก็ยังมีวิบากติดมา จนกระทั่งภพชาติสุดท้าย แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย ล้วนเกิดจากการดำเนินชีวิตที่ผิดพลาด ของตนเองในอดีต จะโทษใครก็ไม่ได้ นอกจากตัวเอง ดังนั้น เราจึงจำเป็นที่จะต้องศึกษา เรียนรู้ให้ดี ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร จึงจะไม่ผิดพลาดอีก แล้วก็จะใช้ชีวิตอย่างไรนะ ให้ดีที่สุด คุ้มค่ามากที่สุด เมื่อเรารู้แล้ว ก็จะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง และใช้คุ้มค่า เกิดประโยชน์มากที่สุด ต่อการสร้างบารมี รู้ตอนนี้แล้วไม่ทำดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียดายภายหลังว่า รู้อย่างนี้ไม่ทำดีกว่า เพราะถึงตอนนั้นก็สายเสียแล้ว เพราะฉะนั้น ขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่นี้ สร้างบุญไปให้ได้มากที่สุด ที่จะทำได้ เราก็จะได้มีแต่บุญกุศลล้วนๆติดตัวไป ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ก็จะทำให้วิบาก บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ หมดสิ้นไป เราก็จะได้สร้างบารมีกันอย่างมีความสุข และสนุกสนานกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ